เรื่องสั้นปอบเร่ร่อน ณ หมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึกในชนบทไทยเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนหมู่บ้านแห่งนี้สงบสุขมาโดยตลอดจนกระทั่งเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มล้มตายหมูหมาเป็ดไก่ถูกฆ่าตายอย่างโหดร้ายเครื่องในหายไปหมดทิ้งเพียงซากเนื้อที่ยังสดอยู่ จากคืนหนึ่งกลายเป็นสองคืนสามคืนสี่คืน กระทั่งเกิดขึ้นแทบทุกคืนชาวบ้านหวาดกลัวต่างกระซิบกระซาบถึงสิ่งอัปมงคลบางคนเชื่อว่าเป็นเสือบางคนว่าเป็นภูตผีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่มั่นใจว่าปอบเป็นคำตอบของเรื่องนี้ เมื่อความหวาดกลัวปกคลุมทั่วหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านจึงเดินทางไปยังหมู่บ้านข้างเคียงเพื่อจ้างหมอผีบุญเรืองชายสูงวัยผู้เชี่ยวชาญในไสยศาสตร์มาปราบปอบเมื่อหมอผีเดินทางมาถึงเขากวาดตามองทั่วหมู่บ้านใช้ไม้เท้าเก่ากระทุ้งพื้นแล้วกล่าวเสียงก้อง นี่มิใช่เสือไม่ใช่โจรไม่ใช่ผีป่าผีเขาแต่เป็นปอบเร่ร่อนที่หลบหนีจากที่อื่น ชาวบ้านพากันขนลุกซู่พวกเขาไม่คิดว่าจะต้องเผชิญหน้ากับปอบที่มีตัวตนจริงๆหมอผีบุญเรืองสั่งให้ทุกคนมารวมตัวกันที่ศาลากลางหมู่บ้านเพื่อทำพิธีคัดกรองผู้ที่เป็นปอบหมอผีนำสายสิญจน์สีขาวมาขึงเป็นเส้นยาวแล้วสั่งให้ชาวบ้านทุกคนเดินข้ามเส้นสายสิญจน์นั้นเพราะเชื่อว่าผีร้ายหรือผู้ที่มีวิญญาณปอบสิงอยู่จะข้ามไปไม่ได้ ทีละคนทีละคน ทุกคนสามารถเดินข้ามได้อย่างปลอดภัยกระทั่งถึงหญิงชราคนหนึ่งชื่อยายคำ เธอพยายามลุกขึ้นยืนพยายามก้าวขาแต่ขากลับอ่อนแรงร่างทรุดลงกองกับพื้นราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกดรั้งเอาไว้ ยายคำเป็นอะไรไป ข้ามไม่ไหว ข้า ข้าหมดแรง ดวงตาของเธอหลุกหลิกมองไปมาด้วยความหวาดกลัวทันใดนั้นหมอผีก็ตะโกนเสียงดังนี่แหละปอบ ชาวบ้านพากันถอยกรูดเด็กๆร้องให้หญิงสาวกอดกันแน่นยายคำตัวสั่นน้ำตาคลอนางเอ่ยเสียงสั่นเครือ ข้า ข้าไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ ข้าเป็นปอบเร่ร่อนถูกขับไล่มาจากหมู่บ้านอื่นข้าหิว หิวเหลือเกิน เธอร้องให้สะอึกสะอื้นแต่หมอผีไม่ปล่อยให้เธอได้โอดครวญนานเขาหยิบผงอาคมออกมาโปรยไปที่ยายคำร่างของเธอกระตุกเกร็งอย่างรุนแรงในตาของยายคำกลายเป็นสีแดงฉานร่างบิดเบี้ยวด้วยแรงอาคม เธอกรีดร้องเสียงของเธอไม่ได้เป็นเสียงของมนุษย์อีกต่อไปมันเป็นเสียงต่ำแหลมแฝงความชั่วร้ายราวกับสิ่งที่อยู่ในร่างของยายคำไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วหมอผีบุญเรืองรีบทำพิธีสะกดวิญญาณปอบเขาหยิบหม้อดินเผาที่ลงยันอาคมออกมาจากถุงผ้าพร้อมร่ายคาถาเสียงดังกึกก้อง ยายคำดิ้นเร่าเร่าร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดร่างของเธอบิดเบี้ยวจนผิดรูปผิวหนังเริ่มแตกลายมือกลายเป็นกรงเล็บแต่แรงของอาคมกลับดึงดูดเธอเข้าไปในหม้อดิน ร่างของยายคำหายไปในหม้อทันที เหลือเพียงเสียงโหยหวนจากภายในที่ค่อยๆแผ่วเบาลง หมอผีบุญเรืองรีบปิดฝาหม้อใช้ผ้ายันคลุมไว้แล้วร่ายคาถากำกับอีกครั้งจากนั้นเขาสั่งให้ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านนำหม้อดินไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่าเพื่อไม่ให้ปอบเร่ร่อนหลุดออกมาอีกคืนนั้นหมอผีและชาวบ้านนำหม้อดินเผาไปฝังลึกลงไปใต้ดินข้างต้นตะเคียนใหญ่พวกเขาขุดดินกลบจนแน่นพร้อมปักเสาหลักยันไว้ด้านบนเพื่อสะกดดวงวิญญาณ ก่อนกลับหมอผีกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึม จากนี้ไป ใครอย่าได้ไปขุดหรือแตะต้องต้นไม้นี้อีกเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นพวกเจ้าจะได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ชาวบ้านพากันพยักหน้าก่อนจะรีบเดินกลับหมู่บ้าน โดยไม่มีใครกล้าเหลียวหลังมองอีกเลย นับจากคืนนั้นหมู่บ้านกลับมาสงบสุขสัตว์เลี้ยงไม่ถูกฆ่าอีกต่อ ไปแต่ต้นตะเคียนต้นนั้นกลับกลายเป็นต้นไม้ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ คล้ายเสียงคร่ำครวญ จากวิญญาณที่ถูกขังไว้ชั่วนิรันดร์ เรื่องสั้นสยองแว่นตาผี ตินไม่เคยสนใจของเก่า แต่วันนั้นเขาเดินผ่านร้านขายของโบราณเล็กๆ และรู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงดูดให้เขาหันไปมอง ในร้านเต็มไปด้วยของสะสมแปลกๆ แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของเขากลับเป็นแว่นตากรอบโลหะสีดำซีดที่วางอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดงมันดูเก่ามากแต่ยังคงสภาพสมบูรณ์ ของเก่าหายากนะเจ้าของร้านพูดขึ้นขณะเห็นเขาหยิบมันขึ้นมาลอง มันทำให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ ตินหัวเราะเบาๆ หมายถึงเห็นผีเหรอครับ ชายชราหรี่ตาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ บางอย่างที่ไม่ใช่แค่ผี เขาซื้อมันมาในราคาไม่กี่ร้อยบาทคิดว่าคงเป็นของสะสมเก๋ๆไว้ใส่เล่น แต่ทันทีที่เขาสวมมันโลกก็เปลี่ยนไป เงาต่างๆรอบตัวเขาดูเข้มขึ้นแสงไฟในห้องดูเย็นลง และที่มุมห้อง มีใครบางคนยืนอยู่ ตินถอดแว่นออกหัวใจเต้นแรง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เขาค่อยๆใส่แว่นกลับเข้าไปอีกครั้งร่างนั้นก็ยังอยู่ที่เดิมยืนนิ่งสนิทในเงามืด มันจ้องมาที่เขา ตินขนลุกไปทั้งตัวเขารีบถอดแว่นแล้ววางมันไว้ที่โต๊ะหัวใจเต้นรัว หลอนไปเองแน่ๆเขาพูดกับตัวเองพยายามหาเหตุผล แต่พอเขาหันกลับไป แว่นที่เขาวางไว้ขยับได้เองมันเลื่อนมาข้างหน้าเหมือนมีใครบางคนพยายามจะให้เขาใส่มันอีกครั้ง ตินรีบคว้ามันไปเก็บในลิ้นชักแล้วปิดไว้แน่นก่อนจะเดินไปล้างหน้าแล้วพยายามลืมเรื่องนี้ แต่หลังจากวันนั้นทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียวเขารู้สึกได้ว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ เงาในห้องยาวขึ้นผิดธรรมชาติบางครั้งเขาได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆดังจากที่ว่างเปล่าและบางครั้ง เขารู้สึกถึงสายตาที่กำลังจ้องมองเขาตลอดเวลา ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจลองใส่แว่นอีกครั้ง ร่างนั้นยังอยู่ แต่คราวนี้มันไม่ได้อยู่ไกลๆอีกแล้ว มันยืนอยู่ข้างหลังเขา ตินแทบหยุดหายใจเขาไม่กล้าขยับตัวภาพสะท้อนของร่างนั้นในกระจกหน้าต่างเผยให้เห็นว่าเป็นเงาดำสูงโปร่งไม่มีใบหน้าไม่มีดวงตาแต่เขารู้ว่ามันกำลังมองเขา และที่น่ากลัวที่สุด มันขยับใกล้เข้ามา ตินรีบถอดแว่นออกทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแต่ความรู้สึกเสียวสันหลังยังคงอยู่ เขาตัดสินใจจะเอาแว่นไปคืนแต่เมื่อเขาเปิดลิ้นชักเพื่อหยิบมันออกมา มันหายไปแล้ว ตินรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขามองไปรอบห้องอย่างหวาดระแวงก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อใช้กล้องแทน หน้าจอแสดงให้เห็นห้องของเขาตามปกติ แต่เมื่อเขาหันกล้องไปที่มุมห้อง ร่างนั้นยังอยู่ที่เดิม และมันก้าวเข้ามาหาเขาช้าๆ จู่ๆไฟในห้องกระพริบถี่ๆก่อนจะดับลง ในความมืดสนิทตินได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหู เห็นฉันแล้ว กลับไปไม่ได้แล้วล่ะ หลังจากคืนนั้นตินไม่กล้าอยู่คนเดียวอีกเลยเขาเปิดไฟทั้งห้องไว้ตลอดเวลากล้องหน้ามือถือกลายเป็นอาวุธเดียวที่เขากล้าใช้ แต่ไม่ว่าจะมองมุมไหนร่างนั้นก็ยังอยู่ และมันใกล้เข้ามาทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่เขาหลับไปเพราะความอ่อนล้าเขาสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะรู้สึกว่าเตียงยุบลงข้างๆเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างเขา เขาค่อยๆหันหน้าช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ในกล้องมือถือที่เปิดทิ้งไว้ข้างเตียงภาพนิ่งๆที่ถ่ายไว้โดยอัตโนมัติแสดงให้เห็น เงานั้นนั่งมองเขาอยู่บนเตียง ทั้งคืน เรื่องสั้นฟาร์มของคนไม่สมบูรณ์ ห่างไกลจากตัวเมืองราวกับหลุดออกมาจากแผนที่มีฟาร์มเล็กๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีและเสียงนกร้ององระงมในยามเช้าเจ้าของฟาร์มคือชายหนุ่มรูปงามนามว่าอลันใบหน้าของเขางดงามราวกับหลุดมาจากภาพวาดดวงตาสีเทานิ่งลึกรอยยิ้มอบอุ่นที่สามารถละลายใจใครก็ได้ ผู้คนในเมืองมักพูดถึงเขาในแง่ดีว่าเป็นหนุ่มหล่อผู้สันโดษที่รักธรรมชาติและเลี้ยงสัตว์แปลกๆเป็นงานอดิเรกแมวสามขาไก่หัวกลับหมูตัวเตี้ยผิดปกติหรือแม้แต่ลูกแพะที่ไม่มีตาแต่ความจริง ไม่มีใครรู้เลยว่าฟาร์มของอลันไม่ได้มีไว้เลี้ยงสัตว์เพียงอย่างเดียวอลันมีรสนิยมที่แปลกประหลาดเขาหลงไหลความไม่สมบูรณ์ความสวยงามสำหรับเขาไม่ใช่ความงดงามแต่คือความบิดเบี้ยวที่โลกพยายามซ่อนและในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่เขาสะสมเขาหลงไหลมนุษย์ที่หน้าตาไม่น่ามองที่สุดเขาเคยได้มาชายหนุ่มปากเบี้ยวหญิงแก่ที่ไม่มีจมูกหนุ่มตาเหล่สาวไร้คางทุกคนถูกเขาหลอกมาด้วยใบหน้าและคำพูดหวานหูเขาเชิญพวกเขามาที่ฟาร์มบอกว่าจะวาดภาพหรือถ่ายรูปเป็นแบบแต่พอพวกเขาก้าวเข้ามาในโรงนา ก็ไม่เคยมีใครกลับออกไปอีกเลย วันนี้ถึงคิวของเธอ หญิงสาวร่างอ้วนผิวคล้ำผมหยิกยุ่งฟันเกเล็กน้อยชื่อว่ามนเธอเคยโดนล้อว่าหน้าเหมือนลูกมะม่วงเน่ามาตั้งแต่เด็กและไม่เคยมีใครชมเธอว่าสวย จนกระทั่งอลันเดินเข้ามาในร้านข้าวแกงที่เธอทำงานอยู่ คุณมีรอยยิ้มที่งดงามมากครับเขาพูดพร้อมสบตาเธอเธอหน้าแดงเหงื่อซึมมือไม่เคยมีผู้ชายหล่อแบบนี้มองเธอเกินสามวินาทีอลันชวนเธอไปวาดรูปที่ฟาร์มบอกว่าอยากเก็บความงามของเธอไว้เป็นแรงบันดาลใจเธอลังเล แต่สุดท้ายก็ขึ้นรถไปกับเขา ฟาร์มของเขาสวยงามเงียบสงบและมีแววตาสัตว์แปลกๆจ้องเธอจากทุกมุมอลันพาเธอไปยังโรงนาใหญ่ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์วาดภาพก่อนเธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ข้างๆมีกรงเหล็กขนาดใหญ่มีกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมากระทบปลายจมูกเสียงคลิกดังขึ้นเบาๆด้านหลังประตูโรงนาถูกล็อกจากด้านใน มนหันไปแต่ไม่ทันบางอย่างกระแทกหัวเธออย่างแรงก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เธอฟื้นขึ้นมาบนเตียงไม้แขนขาถูกมัดแน่นแสงไฟสลัวส่องให้เห็นผลงานรอบห้องร่างของชายหญิงมากมายถูกโดงไว้ในโหลบางคนยังมีลมหายใจแต่ดวงตาไร้แววบางคนถูกเย็บติดกับกำแพงร่างเปลือยเปล่าในท่าประหลาดเหมือนตุ๊กตาที่เขาเล่นตามอารมณ์อลันยืนอยู่ตรงหน้ายิ้มหวานราวกับไม่มีอะไรผิดปกติคุณสวยมาก คุณสมบูรณ์แบบที่สุดที่ผมเคยเจอเขาหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมาแต่ผมต้องเก็บความงามนี้ไว้ ก่อนที่โลกจะทำลายมัน เสียงกรีดร้องของมนถูกกลืนหายไปกับผนังโรงนาเช่นเดียวกับเสียงของใครอีกหลายสิบคน ที่ถูกความรักของอลันกลืนกินจนไม่เหลือแม้แต่ชื่อ และฟาร์มของเขา ก็ยังคงดูงดงามจากภายนอกเสมอแต่ข้างในมันคือพิพิธภัณฑ์แห่งความบิดเบี้ยวที่ยังรอเหยื่อคนต่อไปด้วยรอยยิ้มที่หล่อเหลาเช่นเดิม เรื่องสั้นสายจากความตาย กลางดึกของคืนหนึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในคอนโดแห่งหนึ่งแถบชายขอบเมืองกำลังยุ่งกับการโทรหาเหยื่อพวกเขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมีทั้งคนโทรคนหลอกล่อและคนรับบัญชีที่ใช้ฟอกเงิน คืนนี้ไอ้บอลได้รายชื่อเหยื่อใหม่จากฐานข้อมูลลับหญิงสาวชื่อนลินอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นพนักงานบัญชีมีเงินเก็บพอสมควร บอลกดย้ำเบอร์เงียบสักพักปลายสายจึงมีเสียงรับสวัสดีครับคุณนลินโทรจากธนาคารมีรายการเงินผิดปกติในบัญชีของคุณกรุณายืนยันตัวตนด่วนครับไม่เช่นนั้นบัญชีจะถูกอายัด เสียงของหญิงสาวปลายสายอ่อนแรงเหมือนพูดลอดลมหายใจ ฉันไม่เหลืออะไรแล้วเอาแม่งมาแนวซึมเศร้าอีกแล้วบอลกระซิบกับเพื่อนแล้วเปลี่ยนเป็นเสียงจริงจัง คุณนลินถ้าไม่ยืนยันบัญชีของคุณจะถูกส่งเรื่องไปดำเนินคดีนะครับเงียบ จากนั้นเสียงปลายสายค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูงก่อนที่สายจะตัดไปทันที บอลทำหน้าบึ้งโถเว้ยไอ้นี่กดวางใส่ตูอีกแล้วแต่ทันใดนั้น มือถือของเขาก็ดังขึ้นหมายเลขเดิมเด้งขึ้นหน้าจอ คุณนลินโทรกลับ เฮียบอลสบถเบาๆเมื่อกี้กูโทรหาไม่ใช่เหรอแล้วทำไม เขารับสายเพราะความอยากรู้แต่สิ่งที่ได้ยินคือเสียงกรอบแกรบเหมือนอะไรบางอย่างเลื้อยผ่านสายไฟก่อนตามด้วยเสียงกระซิบที่แหบพร่าเหมือนหลุดจากนรกหลอกฉันทำไม พวกแกจะไม่มีใครได้วางสายอีก หลังจากนั้นทุกคนในแก๊งเริ่มเจอสิ่งประหลาดเพชรมือบัญชีเห็นหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นรูปหญิงสาวคนหนึ่งแม้ปิดเครื่องไว้รูปนั้นเป็นภาพศพหญิงสาวที่ตายตาเบิกโพลง เอกมือโทรอีกคนเริ่มได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังในหูแม้จะไม่ได้สวมหูฟังและเสียงก็ไม่หยุดแม้เขาจะเอาโทรศัพท์ทิ้งน้ำหวานเด็กหญิงที่คอยส่งข้อมูลเหยื่อเริ่มพูดคนเดียวราวกับมีใครมากระซิบใกล้ๆหูเธอเขาอยู่ในสาย เขาอยู่ในสายเขาอยู่ในสาย บอลเริ่มหาคำตอบเขาค้นชื่อนลินในข่าวย้อนหลังและพบว่าเธอเสียชีวิตไปเมื่อสองวันก่อนจากการฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอตายในห้องพักของตัวเองในมือเธอยังถือโทรศัพท์ไว้หน้าจอแชทขึ้นว่า หนูถูกหลอกให้โอนเงินทั้งหมดให้คนร้ายหนูขอโทษ บอลเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องขณะที่จอมือถือของเขาแสดงข้อความขึ้นเอง คืนของฉัน ยังไม่จบ คืนนั้นทุกเครื่องในคอนโดแก๊งคอลเซ็นเตอร์เริ่มโทรออกเอง ไม่มีใครหยุดได้ เสียงสายเรียกเข้าไม่หยุดพวกเขาพยายามหนี แต่เมื่อเปิดประตูออกไปทุกคนกลับวนกลับมาที่ห้องเดิม เหมือนติดอยู่ในวงจรบางอย่าง ที่ไม่มีวันจบ คืนสุดท้ายไอ้บอลนั่งนิ่งอยู่หน้าโทรศัพท์ตาเบิกโพลงมีรอยสายโทรศัพท์รัดคอเขาแน่น หน้าจอมือถือขึ้นข้อความสุดท้าย สายของคุณสิ้นสุดลงแล้ว รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่พบศพชายหญิงทั้งหมดในห้องคอนโดนั้น ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการบุกรุก แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือโทรศัพท์ทุกเครื่องยังคงดังอยู่ เสียงปลายสายคือเสียงกระซิบเบาๆ ฮัลโหล คุณจะช่วยฉันได้ไหม
เฮ้อ เหลืออีกตั้ง สองร้อย กิโล บอยพึมพำกับตัวเองพลางมองถนนมืดเบื้องหน้า เขาขับรถทางไกลมาตั้งแต่หัวค่ำ และตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยเกือบตีหนึ่งแล้ว ความง่วงเริ่มก่อตัวจนต้องหาที่พักรถ โชคดีที่ข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆ กลางทางหลวงที่ไร้ผู้คน เขาชะลอรถเข้าจอด เหลือบมองรอบๆ มีเพียงไฟถนนสลัวๆ กับร้านสะดวกซื้อที่ปิดไปแล้ว เหลือเพียงห้องน้ำเก่าๆ ที่เปิดให้บริการตลอดคืน บอยรู้สึกปวดท้องกระทันหัน เอาวะ รีบเข้ารีบออก ภายในห้องน้ำมีเพียงไฟนีออนกระพริบกระพริบ ผนังมีคราบเหลืองๆ และพื้นเต็มไปด้วยรอยน้ำแฉะๆ กลิ่นอับชื้นลอยคลุ้ง บอยเดินเข้าไปเลือกห้องน้ำที่ดูดีที่สุด หรืออาจจะเลวน้อยที่สุดปัง ประตูปิดลง เขาล็อกกลอนแล้วนั่งลงทำธุระของตัวเอง ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องระบายอากาศด้านบน แต่แล้วแกรก แกรกเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากด้านนอก ใครมาว่าเวลานี้ บอยคิดในใจ เขาก้มมองต่ำผ่านช่องว่างใต้ประตู เห็นเงาของเท้าคู่หนึ่งยืนอยู่หน้าห้องน้ำถัดไป รองเท้าขาดขาด เปรอะโคลนและเปียกน้ำราวกับเพิ่งเดินลุยฝนมา เสียงฝีเท้าเคลื่อนที่ช้าๆ มาหยุดหน้าห้องของเขา บอยกลั้นหายใจทันที รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตูของเขา เงาของเท้านั้นนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงเคาะประตูเบาๆ จะดังขึ้น บอยใจเต้นแรง เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก มีคนอยู่ครับ เขารีบตะโกนออกไปเพื่อให้คนข้างนอกรู้ แต่เงานั้นไม่ขยับเลยเวนระ มันจะยืนทำไมวะ บอยตัดสินใจแนบตากับช่องว่างใต้ประตู มองลอดออกไป แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เงาของเท้ายังอยู่ แต่ไม่มีขา แกรก แกรก เสียงเหมือนมีเล็บคมๆ ขูดไปตามประตูไม้เก่า บอยรีบเงียบกริบ พยายามไม่ขยับตัวแม้แต่นิดเดียว เงานั้นค่อยๆ ก้มลง บอยแทบหยุดหายใจเขาเห็นบางสิ่งค่อยๆ โผล่เข้ามาในช่องว่างใต้ประตู มันคือดวงตาสีขาวขุ่น มองมาที่เขาตรงๆ บอยสะดุ้งถอยกรูด ชนกับผนังห้องน้ำ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากนอกห้อง เป็นเสียงแหบๆ เหมือนคนที่ไม่เคยใช้เสียงมานาน ฮึ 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 บอยรวบรวมความกล้า กระชากกลอนประตู เปิดออกแล้วพุ่งออกไปข้างนอกโดยไม่เหลียวหลัง เขาวิ่งไปที่รถ เปิดประตูแทบไม่ทัน ก่อนรีบออกรถอย่างรวดเร็ว ผ่านไปไม่กี่กิโลเมตร เขาพยายามตั้งสติ เหลือบมองกระจกหลัง ไม่มีอะไรตามมา เขาถอนหายใจโล่งอก สัตว์เอ้ย คงตาฝาดไปเอง แต่ขณะที่กำลังจะเหยียบคันเร่ง เขารู้สึกถึงลมเย็นวูบหนึ่งจากเบาะหลัง และทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆ ก็ดังขึ้นข้างหู ฮือ ฮือ มึงลืมล้างมือ
เรื่องสั้นปลาหนังมนุษย์ ชายหนุ่มชื่อพัดเดินเหยียบโคลนอย่างเบื่อหน่ายริมชายหาดร้างในเช้าหลังฝนตกเขามักมาเดินเล่นคนเดียวเวลาอารมณ์ไม่ดีหาดช่วงน้ำลงดูเวิ้งว้างเปลี่ยวและเงียบผิดปกตินั่นแหละที่เขาชอบจนกระทั่งเขาเจอบางอย่างดิ้นพงาบอยู่ในแอ่งน้ำตื้นมันดูเหมือนปลาไม่มีเกล็ดผิวหนังเรียบลื่นแต่ที่น่าประหลาดคือมันมีผิวเหมือนมนุษย์ซีดขาวมีรอยเส้นเลือดบางๆและขนจางๆคล้ายต้นแขนของคน ตัวอะไรของมันวะ เขาพึมพำก่อนจะค่อยๆเอามือแตะมันด้วยความสงสัย ทันใดนั้นปลาตัวนั้นสะบัดตัวแรงแล้วบางสิ่งก็ดูด มือเขาแน่นราวกับสูญญากาศเฮีย พัดร้องออกมาพร้อมกระชากมือกลับเขามองมือตัวเองผิวหนังที่เคยเรียบเนียนกลายเป็นเนื้อสดสีแดงซีดเย็นเยียบและชาปลานั้นหยุดดิ้นมันสงบลงชั่วครู่ก่อนจะเริ่มลอกผิวตัวเองออกอย่างช้าๆแผ่นหนังบางสีคล้ายผิวมนุษย์ค่อยๆหลุดออกเผยให้เห็นหน้าที่อยู่ข้างใน พัดนิ่งค้าง ใบหน้านั้นคือใบหน้าของเขาเองเหมือนกันทุกอย่าง ดวงตาที่เบิกกว้างปากที่แสยยิ้มและแม้แต่แผลเป็นเล็กๆตรงคิ้วขวาปลาตัวนั้นคืบคลานมาหาเขาอย่างเงียบงัน มันไม่ได้ต้องการแค่ผิวหนังมือ มันต้องการทั้งตัวของเขา เรื่องปรสิตแห่งดวงจันทร์มรณะ คุณแน่ใจหรือว่าคุณยังเป็นตัวเอง มนุษย์เพิ่งค้นพบ ไอ โอ ห้า ดวงจันทร์ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงาของดาวเคราะห์ยักษ์ย้ายแก๊สที่ไม่มีชื่อมันเป็นดินแดนปกคลุมด้วยน้ำแข็งและมีบรรยากาศเบาบางแต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของดอกเตอร์แอนนาเบลลามีและทีมสำรวจของเธอคือสัญญาณชีวภาพที่ไม่สามารถระบุที่มาได้ หากดวงจันทร์นี้มีสิ่งมีชีวิตนั่นอาจเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติการลงจอดเป็นไปอย่างราบรื่นทีมสำรวจสวมชุดอวกาศ และเริ่มเดินสำรวจพื้นผิวที่เย็นเยือกพื้นน้ำแข็งแตกร้าวใต้ฝ่าเท้าพวกเขาท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงริบหรี่จากดาวแม่ที่สาดลงมา ดูนั่นสิเอลเลียตนักธรณีวิทยากล่าวขณะชี้ไปที่รอยแยกบนพื้นน้ำแข็ง มันเป็นโพรงลึกลงไปในพื้นผิวดวงจันทร์ด้านในมีแสงสีเขียวเรืองรองลอยออกมาเบาๆบางทีเราอาจจะเจอสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ ดอกเตอร์โมเสสนักชีววิทยากล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ทีมงานตัดสินใจหย่อนกล้องสำรวจลงไป ภาพที่พวกเขาเห็นบนหน้าจอทำให้ทุกคนเงียบงัน ด้านล่างของโพรงมีของเหลวสีดำข้นคล้ายน้ำมันขยับไหวมันไม่ได้ไหลเหมือนของเหลวธรรมดาแต่มันเต้นเป็นจังหวะ เหมือนสิ่งมีชีวิตคืนแรกที่ ไอ โอ ห้า ผ่านไปด้วยความสงบแต่เอลเลียตเริ่มแสดงอาการผิดปกติ เขาปวดหัวรุนแรงมีไข้และเริ่มละเมอเป็นภาษาแปลกๆที่ไม่มีในฐานข้อมูลของโลก อาการเขาดูไม่ดีเลยดอกเตอร์เบลลามี่กระซิบกับเวสตันขณะที่มองเพื่อนร่วมทีมที่กำลังนอนกระสับกระส่าย ฉันให้ยาไปแล้วเขาควรจะดีขึ้นเวสตันซึ่งเป็นแพทย์ของทีมกล่าวแต่เอลเลียตไม่ได้ดีขึ้น เขาเริ่มจ้องมองทุกคนด้วยดวงตาที่ดำสนิทราวกับแสงทั้งหมดถูกดูดกลืนเข้าไป และคืนต่อมาสมาชิกอีกสองคนของทีมก็เริ่มมีอาการแบบเดียวกัน เราออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ดรเบลลามี่ออกคำสั่งทุกคนเตรียมตัวขึ้นยานแต่ขณะที่พวกเขากำลังเดินไปที่ทางออกเอลเลียตก็พูดขึ้น เสียงของเขาหนักแน่น และไม่ใช่เสียงของเขาอีกต่อไป พวกนายคิดว่าจะหนีไปไหน ทุกคนหยุดชะงักเวสตันชักปืนขึ้นมาทันที นายเป็นบ้าอะไรไปเอลเลียต เอลเลียตหันมามองพวกเขาก่อนจะก้าวไปข้างหน้าด้วยท่าทางที่ผิดปกติ คุณไม่เข้าใจหรอกดรเบลลามี่เขาเอียงศีรษะเล็กน้อยเราทุกคน คือร่างเดียวกัน เวสตันลั่นไกกระสุนพลาสมาพุ่งเข้าใส่เอลเลียตแต่ร่างของเขาไม่ล้ม เขาแค่สลายไปเหมือนเถ้าถ่านในอากาศ ทีมงานที่เหลือรีบวิ่งขึ้นยานพวกเขาปิดประตู และเริ่มกระบวนการออกตัว ล็อกห้องโดยสารตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีใครติดเชื้อ เราจะทำยังไงกับคนที่เหลือ พวกเขาไม่ใช่คนอีกแล้ว ดรเบลลามี่กล่าวเสียงเบา ขณะที่ยานทะยานออกจากพื้นดวงจันทร์เธอเหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง พื้นผิวของ ไอ โอ ห้า กำลังเปลี่ยนไปของเหลวสีดำจากโพรงน้ำแข็งเริ่มขยายตัว และภายใต้นั้นเธอเห็นพวกมันนับร้อยนับพันกำลังก่อตัวขึ้นมา ทีมที่รอดชีวิตถูกกักตัวบนสถานีอวกาศใกล้โลกทุกอย่างดูปกติพวกเขาไม่มีอาการผิดปกติไม่มีสัญญาณของปรสิต ดรเบลลามี่นั่งอยู่หน้ากระจกเธอมองดูเงาสะท้อนของตัวเอง ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเงาของเธอขยับไปก่อนที่เธอจะขยับตัว เธออ้าปากแต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงของเธอ เราอยู่ในตัวคุณแล้ว เรื่องสั้นยาลดความอ้วน ลดจริง สามถึงเจ็ด กิโลใน เจ็ด วัน ไม่โยโย่ไม่โทรมปลอดภัยด้วยสมุนไพรจากธรรมชาติ พลังแห่งปลิงบำบัด โฆษณานี้เด้งขึ้นบนหน้าจอมือถือของเมย์ตอนตีสอง ตอนที่เธอกำลังนอนจมกับความรู้สึกแย่กับรูปร่างตัวเอง เธอไม่ชอบออกกำลังกายเบื่ออาหารคลีน และเหนื่อยกับเสียงคนรอบข้างที่ชอบทักว่าช่วงนี้อวบขึ้นนะ เธอกดสั่งโดยแทบไม่คิดและในวันถัดมา เธอก็ได้พบกับแคปซูลลดน้ำหนัก กล่องดำเงาเรียบหรูพร้อมคำว่า Slim Leash ข้างในคือแคปซูลใสๆบรรจุของเหลวขุ่นสีแดงเข้มมีกลิ่นดินเปียกจางๆ เมย์เริ่มกินทันทีวันละหนึ่งเม็ดตามคำแนะนำ วันที่สอง เธอน้ำหนักลดไปครึ่งกิโลเสื้อผ้ารัดๆเริ่มหลวมขึ้น วันที่สี่ หน้าท้องแฟบลงอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าก็ดูเรียวขึ้น วันที่หก น้ำหนักหายไป สามจุดแปด กิโล เธอมองตัวเองในกระจกด้วยความภูมิใจสุดๆ ไม่เหนื่อยไม่เพลียผิวพรรณยังดีขึ้นด้วยซ้ำ เธอโพสต์ภาพก่อนหลังลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เม็ดเดียวเปลี่ยนชีวิต ยอดไหลพุ่งจนมือถือแทบระเบิด แต่ในคืนวันที่เจ็ด เธอตื่นมากลางดึกเพราะปวดท้องรุนแรง รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดิ้นอยู่ในช่องท้อง เธอคิดว่าแค่ท้องเสียแต่เมื่อเธอลุกไปเข้าห้องน้ำ เธอก้มตัวลงเหนือโถและอาเจียนออกมาจนแทบขาดใจ ในน้ำอาเจียนมีของเหลวสีแดงขุ่นคล้ายเลือด และอะไรบางอย่างดิ้นได้ ปลิงตัวเล็กๆตัวหนึ่งเลื้อยออกมาช้าๆพร้อมเสียงดูดเบาๆ จบ จาบ เธอกรีดร้องสุดเสียงจนข้างห้องต้องพาไปโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลหมอส่องกล้องตรวจกระเพาะ แล้วเขาก็เงียบไปนานก่อนจะสบตาเธอแล้วพูดแผ่วเบา คุณไม่ได้ผอมเพราะระบบเผาผลาญดีขึ้น แต่คุณถูกพวกมันกินจากข้างใน ผลสแกนแสดงให้เห็น ร่างของเมย์มีสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายปลิงฝังตัวอยู่ในอวัยวะหลายจุด ทั้งกระเพาะลำไส้ตับและในหลอดอาหาร พวกมันฝังหัวลงไปในเยื่อบุดูดเลือดดูดสารอาหารและปล่อยเอนไซม์บางอย่างให้ร่างเธอขับไขมันออกทางเหงื่อ เธอผอมแต่ในร่างกายกำลังมีรังปลิงขยายพันธุ์ แม้หมอจะผ่าตัดช่วยชีวิตไว้ได้ แต่เมย์ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เธอนั่งนิ่งอยู่ในห้องพิเศษตาเหม่อลอยมองออกไปนอกหน้าต่าง เมื่อพยาบาลเข้ามาเปลี่ยนผ้าพันแผล ก็เห็นว่า หน้าท้องของเธอขยับขึ้นลงช้าๆเหมือนกำลังหายใจเอง และบางคืน มีเสียงกระซิบแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากห้องนั้น กินต่อสิ กินอีกเม็ดเดียวก็จะผอมตลอดไป เรื่องเล่าสยองเรื่องรูปครอบครัว ก่อนยืนมองรูปถ่ายเก่าในมือด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดมันเป็นรูปของครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่และลูกสาวตัวเล็กๆยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านหลังนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือใบหน้าของพ่อและแม่ถูกขีดฆ่าจนเละเป็นรอยปากกาดำสนิท เหลือเพียงใบหน้าของเด็กหญิงที่ยังชัดเจนราวกับมีใครตั้งใจเก็บไว้ เขาเพิ่งซื้อบ้านหลังนี้มาเมื่อเดือนก่อนด้วยราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อเจ้าของเก่าบอกแค่ว่าบ้านนี้มีประวัติแต่ไม่ยอมเล่าอะไรต่อคืนนั้นกรฝันแปลกๆเขาฝันว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านท่ามกลางบรรยากาศ มืดทึมรอบตัวมีแต่เสียงลมหวีดหวิวแล้วจู่ๆก็มีเสียงเด็กหญิงดังขึ้นจากข้างหลัง ช่วยหนูด้วย เขาหันไปมองเห็นเด็กหญิงคนเดิมจากในรูปยืนอยู่ในชุดกระโปรงสีซีดเธอชี้นิ้วไปที่พื้นบ้านและพูดเสียงแผ่วเบา พวกเขาซ่อนหนูไว้ที่นี่กรสะดุ้งตื่นใจเต้นแรงลมหายใจติดขัดเขาไม่แน่ใจว่าเป็นแค่ฝันร้ายหรืออะไรแต่ความรู้สึกแปลกๆในบ้านนี้มันเริ่มก่อตัวขึ้นทุกวัน ความอยากรู้ทำให้กรตัดสินใจตรวจสอบพื้นบ้านวันต่อมาเขาลองเคาะพื้นในห้องครัวและรู้สึกว่ามันมีบางจุดที่เสียงกลวงแปลกๆราวกับข้างใต้มีช่องว่างกรใช้ไฟฉายส่องลงไปข้างล่างแล้วหัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ข้างล่างนั้น มีกองกระดูกเล็กๆซ่อนอยู่เศษเสื้อผ้าสีซีดและริบบิ้นเก่าๆยังคงติดอยู่ที่กะโหลกเล็กๆกรจำได้ทันที มันเหมือนชุดของเด็กหญิงในรูปถ่ายไม่มีผิด เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากข้างหลังของเขาพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วๆในที่สุด พี่ก็เจอหนูแล้วเงาของเด็กหญิงสะท้อนอยู่ในกระจกห้องครัวแต่กรไม่กล้าหันกลับไปมอง เรื่องสั้นลูกโป่งของฉัน เด็กชายทิวอายุ สิบสอง ปีเป็นเด็กผอมบางเรียนไม่เก่งกีฬาไม่ถนัด และมักถูกเพื่อนในห้องล้อเลียนเสมอเด็กที่ชอบแกล้งเขามากที่สุดคือบอลเด็กชายตัวโตกว่าที่ชอบผลักเขาล้มดึงกางเกงเขาต่อหน้าเพื่อนหัวเราะเยาะเวลาทิวตอบคำถามผิด โง่ชะมัด แค่บวกลบยังคิดผิดน่าสงสารว่า แม้แต่ครูประจำชั้นก็ไม่เคยปกป้องเขากลับตำหนิเขาซ้ำเติมเวลาทำคะแนนสอบได้แย่หรือไม่กล้าตอบหน้าห้องพ่อแม่เองก็ไม่ได้เข้าใจเขานักพวกเขาหวังให้เขาเก่งกว่านี้มักบ่นว่าเขาไร้ประโยชน์และทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ทุกวันของทิวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดที่กดทับอยู่ลึกในใจ คืนแรก คืนนั้นทิวนอนร้องไห้อยู่บนเตียงเขาฝันแปลกๆเขาเห็นลูกโป่งสีแดงลอยอยู่กลางท้องฟ้าสีดำสนิทสายเชือกลูกโป่งโยกไปมาตามลมและที่ปลายเชือกนั้นมีเงาดำห้อยตรงเตงดูเหมือนคนแต่มันเลือนรางและแปลกประหลาด ทิวจ้องมองเงานั้นด้วยความหวาดกลัวก่อนจะกวาดสายตามองลูกโป่งแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว บนพื้นผิวลูกโป่งปรากฏใบหน้าของบอน มันบิดเบี้ยวเหมือนคนกำลังกรีดร้องอย่างทรมานดวงตาเบิกโพลงปากอ้าเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่มันไร้เสียง ทิวสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกใจเต้นรัวด้วยความกลัวเขาไม่ได้ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นกับบอน แต่เช้าวันต่อมาบอนเสียชีวิตเขาตกจากดาดฟ้าของโรงเรียนศพของเขาพบกับสภาพที่ใบหน้าบิดเบี้ยวดวงตาเบิกโพลงราวกับตกอยู่ในความหวาดกลัวสุดขีดก่อนตาย คืนที่สอง แม้จะตกใจและหวาดกลัวทิวพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญแต่คืนต่อมา เขาฝันเห็นลูกโป่งสีแดงอีกครั้งและที่ปลายเชือกนั้นมีร่างของครูประจำชั้นห้อยอยู่เงาดำของครูโยกไหวไปมากับสายลม เขาเหลือบมองลูกโป่งและเห็นใบหน้าของครูอยู่บนนั้นครูเบิกตากว้างอย่างหวาดกลัวปากสะแยะยิ้มอย่างวิปริตเหมือนจะร้องขอให้ช่วย ทิวสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้งเหงื่อชุ่มกายหัวใจเต้นแรง วันรุ่งขึ้นโรงเรียนประกาศข่าวร้าย ครูประจำชั้นถูกรถชนเสียชีวิตศพของเธอมีรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าราวกับก่อนตายเธอหวาดกลัวสุดขีด คืนที่สาม ทิวหวังว่ามันจะจบลง แต่คืนนั้นเขาฝันอีกครั้ง ลูกโป่งสีแดงลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าและที่ปลายเชือกนั้น เงาดำของแม่และพ่อของเขาห้อยตรงเตง ลูกโป่งเปลี่ยนเป็นใบหน้าของพวกเขาทั้งคู่เบิกตากว้างด้วยความสยองขวัญปากอ้าเหมือนจะร้องไห้แต่กลับมีรอยยิ้มผิดธรรมชาติอยู่บนนั้น ไม่ ได้โปรด ทิวกรีดร้องในฝัน เขาสะดุ้งตื่นหายใจหอบทีตัวสั่นงันงกแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นกลางดึก พ่อกับแม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ทิวทรุดลงกับพื้นร้องไห้จนแทบขาดใจเขาไม่เคยต้องการให้มันเกิดขึ้น ไม่เคยต้องการให้ใครต้องตาย แต่ไม่ว่าเขาจะปฏิเสธแค่ไหน ความจริงก็คือ ลูกโป่งสีแดงยังคงลอยอยู่เหนือหัวเขา และเขารู้ดีว่ามันจะไม่หยุดจนกว่าความเกลียดของเขาจะหมดไป ซึ่งมันไม่มีวันหมด